ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตรีวิวนะคะล้อมือสองให้ดูนะคะ วันนี้นะคะมีแม็กใหม่เดือนนี้นะคะ มีแม็กใหม่จัดโปรหนึ่งชุดนะคะ เสียงอาจจะหายกันบ้างนะคะนี่ เสียงอาจจะหายบ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่เลยโหเยอะเลยนะคะ หลังจากไม่ได้อัพมาพักหนึ่งนะคะ เยอะเลยราคาเบาๆค่ะ รอบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ที อี สามเจ็ดนะคะ หกพันเก้าร้อย นะคะ อาร์ พี เอฟ วัน แบบนี้นะคะ หกพันเก้าร้อย นะคะ นี่เลย อันนี้เป็น ที อี สามเจ็ด นะคะ งาน Emotion R นะคะ เดี๋ยวพาดูดอกยาง ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่รถโหลดนะคะ ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ได้ล้อแบบนี้เลยนะคะ งาน Emotion R ด้วย แล้วก็ชุดนี้นะคะ เป็นแม็ก อาร์ พี เอฟ วัน ห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ยางเป็น สอง ห้า ห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ อันนี้สำหรับรถไม่โหลดหรือว่ากดแค่หลังนะคะ ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ หกพันเก้าร้อย บาท รอบนี้เวลราคาหลักพันก็เยอะค่ะ ซี อี ราคาหลักพันอย่างนี้นะคะ คือมีเยอะมากเลยนะคะ ราคาหลักพัน ออฟโรดก็มีมาหนึ่งชุดนะคะ ก้านยกสีเทากันก็มีนะคะ รอบนี้นะคะ หรือใครจะเล่น ที อี Pro Max นะคะ สีปีเก่าราคาหลักพันเลย นี่ สีปีเก่าราคาหลักพัน ที อี ก็มีนะคะ หกพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ จัดให้นะคะ เวลชุดนี้อยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย เท่านั้นเลยนะคะ เดี๋ยวไล่ให้ดูก่อนนะ ใครหาแบบไหนนะคะ มาเดี๋ยวพาดูชุดนี้ต่อเลยค่ะ ชุดนี้เป็นแม็ก เอส เอส อาร์ นะคะ แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ จัดโปรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูก สำหรับใครที่หาล้อสเปคใส่แล้วไม่ล้นนะคะ ใส่เก้าครึ่งสี่ลูกก็ยังล้นนะคะ แนะนำไปเลยใส่ แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ ไม่ล้นแน่นอนนะคะ ชุดนี้นะคะ เอส เอส อาร์ ใหม่แกะกล่องเลย จัดโปรราคาเท่ามือสองเลยค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ยางปียี่สิบนะคะ ยางปียี่สิบดอกหนาๆกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แหมยางหุ้มแม็กด้วย ยางเป็นสองหกสองเจ็ดนะคะ ชุดนี้นะคะ เนี่ยเนี่ยมันจะหุ้มแม็กเนี่ย อ่า ชุดนี้นะคะ จัดโปรอยู่ที่แม็กใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ จัดโปรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ สำหรับใครหาเวลออฟลึก ชุดนี้ราคาเบามากเป็นล้อเทิร์นนะคะ ล้อเทิร์นมา ยางปีอะไรเอ่ย ยางปียี่สิบเอ็ดด้วยมั้งชุดเนี้ย เดี๋ยวดูให้นะคะ ยางปียี่สิบเอ็ดค่ะ ชุดนี้นะคะ หลักพัน ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่กว้าง เก้าจุดห้าสี่ ลูกสำหรับใครชอบสลับหน้าหลังสบายๆนะคะ ออฟลึกด้วยกว้าง เก้าจุดห้าสี่ วงเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยยางดอกอย่างนี้เลยนะคะ ปียี่สิบเอ็ดนะคะ นี่เลยนะคะ อ่า มีตำหนิหน่อยนะคะ ชุดนี้นะคะจัดให้หลักพัน เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ได้สเปคกว้าง เก้าจุดห้าสี่ ลูกด้วยนะคะนี่ เก้าพันเก้าร้อย บาทยางปียี่สิบเอ็ดสุดคุ้มค่ะชุดนี้นะคะ ใครหานะคะรีบมาจัดเลย เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง แล้วก็มีแม็ก E-Band นะคะ อันนี้เป็นล้อ E-Band กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงสำหรับรถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ใครหาสเปคไม่ล้นนะคะ ชุดนี้เป็น E-Band งานเลเซอร์แดงนะคะ นี่เลยมาดูยางนะคะ ยางก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่ นะคะ ยางเป็นปียี่สิบนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยสำหรับใครหาสเปคไม่ล้นนะคะห้ารูนะคะ สเปคไม่ล้นชุดนี้เลยนะคะ ราคาหลักพันเลยค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทบอกเลยรอบนี้ราคาเล้ามากนะคะ ราคาเล้ามากนะคะ ต้องรอดูจนจบนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้สำหรับ อาร์ อี ชุดนี้ออฟลึกๆเลยนะคะ อาร์ อี ออฟลึกๆสีเดิมนะคะ สีเดิมเงากิ๊บคือล้อสวยมากค่ะ ชุดนี้นะคะ มาพร้อมกับยางหน้า สองสี่ห้า หลังเป็น สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด หน้าเป็น สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด นะคะ ออฟลึกเลย ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะ แบบรถโหลดนะคะ แก้มไม่บางไม่หนามากนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ รถกระบะหกรูนะคะ ชุดนี้นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเลยนะคะ แล้วก็ชุดนี้เป็นเวลออฟลึกงาน เอ็ม ไอ นะคะ งานหนุ่มเม้งนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด เป็นปียี่สิบค่ะ ล้อเงาเงากิ๊บกิ๊บเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะหกรูนะคะ รถตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เงากิ๊บเลย ล้องานเม้งด้วยนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะ แล้วก็มาดูชุดนี้ค่ะ อันนี้เป็น เอ็น ห้า อาร์ เอส นะคะ งานหนุ่มเม้งนะคะ ยางไป สองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปด หลังไป สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ นี่ ดอกยางหนาๆกันไปเลยค่ะ ล้อเงากริปนะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทนะคะหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะแล้วก็มีชุดนี้ เอ็น ห้า เหมือนกันราคาหลักพันนะคะ เนี่ยชุดนี้ เก้าพันห้าร้อย บาทเลยนะคะราคาหลักพันแต่ชุดนี้ก็จะมีตำหนิบ้างนะคะไม่ค่อยกิบเนาะแต่ว่าก็คือสภาพก็คือเงาแหละ นี่นะคะยางเป็นสองหกห้าสามห้าสิบแปดนะคะ สองห้าสามห้าสิบแปดสี่เส้นนะคะนี่มีตำหนินะคะ เอ๊แต่ราคาหลักพันคุ้มค่ะชุดนี้นะคะ เอ็น ห้า อาร์ เอส นะคะงานหนุ่มเม้งนะคะยางเป็นปียี่สิบนะคะสองหกสามห้า ขอบสิบแปดนะคะทั้งสี่วงเลยนะคะสำหรับรถโหลดนะคะห้ารูสำหรับรถโหลดนะหรือว่ารถรุ่นเก่าอย่างเงี้ยนะคะรถเตี้ยๆหน่อยนะคะชุดนี้นะคะราคา เก้าพันห้าร้อย บาทหลักพันเอาไปเลยค่ะ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะชุดนี้นะคะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ แล้วก็มีชุดนี้หลักพันอีกเหมือนกันเป็นล้อเวลนะคะหกรูนะคะยางเป็นยาง ยางสองหกห้า สี่สิบสิบแปดหลังเป็นสองเก้าห้าสามห้าสิบแปดแค่ยางก็คุ้มแล้วค่ะราคาหลักพันปียี่สิบเอ็ดนะคะยาง นี่เลย ยางดอกหนาๆเลยค่ะโอ้โห ยางปียี่สิบเอ็ดชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ เก้าพันห้าร้อย บาทสำหรับรถหกรูรถโหลดนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะชุดนี้นะคะ นี่เลยอันนี้พาดูแล้วนะคะ หกพันเก้าร้อย หกพันเก้าร้อย เท่านั้นเลย แล้วก็เดี๋ยวพาดูด้านหน้าต่อค่ะ หยดน้ำ มาดูล้อหยดน้ำกันบ้างนะคะเนี่ย เนี่ยสี่คูณสี่นะคะ เขาว่านะสี่คูณสี่นะคะที่เขียนว่าสี่คูณสี่นี่คือเป็นล้อดีนะเขาว่านะ เขาว่านะคะ เนี่ยล้อหยดน้ำนะคะออฟโรดนะคะยางเป็นสองหกห้า สองหกห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะนี่เลย ดอกโหโหโห ดอกเอาไปลุยยาวๆค่ะดูนะคะให้ดูใกล้ๆคือดอกยางเอาไปลุยยาวๆเลยค่ะ ดอกสดทุกเส้นนะคะหนาๆเลยนะคะ นี่ล้อไม่มีรอยเลย ชุดนี้นะคะใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะชุดนี้นะคะ นี่แล้วก็พาดูเวลต่อไป อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะคะเป็นเวลออฟลึกนะคะยางเป็นยางปียี่สิบเลยยางไทยวีสโตนนะคะ เป็นยางปียี่สิบเลยนะคะนี่ดอกสดๆเลยนะคะใครหานะคะยางใช้ยาวๆนะคะ ชุดนี้เลยนะคะดอกสดๆเลยค่ะ ล้อเวลออฟลึกค่ะ นะคะใส่ล้นหกรูตัวสูงนะคะยางเป็นสองหกห้าหกสิบสิบแปดนะคะชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทค่ะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทนะคะชุดนี้นะคะยางปียี่สิบนะคะใช้ยาวๆเลยดอกสดๆนะคะยางไทยนะคะหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทค่ะชุดนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูก้านยกชุดนี้เป็นก้านยก เอส ยู วี เป็นสีเทากันนะคะยางเป็นยาง Bridgestone นะคะปีสิบแปดนะคะ นี่เลยพาดูดอกยาง นี่นี่ นี่ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาทนะคะก้านยกเป็นสเปคกว้างเก้าออฟศูนย์นะคะชุดนี้นะคะใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะยางเป็นสองหกห้าหกสิบสิบแปดนะคะรถกระบะหกรูตัวสูงนะคะชุดนี้นะคะ แล้วก็มีแม็กเวลชุดนี้ค่ะราคาหลักพันเลย นะคะอันนี้เป็นแม็กเวลนะคะยางปียี่สิบด้วยสองหกห้าหกสิบสิบแปดปียี่สิบค่ะ ดอกคือดอกหนาๆกันไปเลยนะคะหลักพันเท่านั้นเลยใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะเวลนะคะเงาเงาเลยนะคะ ยางปียี่สิบสองหกห้าหกสิบสิบแปดสำหรับรถตัวสูงนะคะ ยางปียี่สิบราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะชุดนี้นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเลยค่ะยางปียี่สิบใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะชุดนี้นะคะใครหานะเวลนะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะ แล้วก็มาก้านยก เอส ยู วี สีน้ำตาลเราก็มีนะคะมาอ่านี่เป็นยางนิโตะนะคะ นี่ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเป็นสีเข้มๆเลยนะคะสีเข้มเลยนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะชุดนี้นะคะก้านยก เอส ยู วี กว้างเก้าออฟศูนย์ยางนิโตะนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะฟอร์จูเนอร์ตัวเนี้ยใส่สวยนะคะชุดนี้นะคะ แล้วก็มาชุดนี้ค่ะหลักพันเลย ซี อี ยี่สิบแปดยางสอง สองสองห้าหกสิบสิบแปดนะคะแถบนี้ก็คือสำหรับรถตัวสูงนะคะจัดให้เป็นยางดันล็อกนะคะดอกหนาๆเลยนะคะ นี่ นะคะแต่ชุดนี้ ยางปีสิบห้านะคะราคาถูกนะคะราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยแค่แม็กก็คุ้มแล้วนะคะ ซี อี ยี่สิบแปดนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะชุดนี้นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทไปเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครอยากได้เวลราคาเบาๆ ชุดนี้เป็นแม็กเวลนะคะใส่รถกระบะหกรูตัวสูงอีกแล้วนะคะเวลยางสองหกห้าหกสิบสิบแปดนะคะ นี่ล้อประมาณนี้เลยราคาถูกมากค่ะชุดนี้นะคะล้อไม่ได้ซ่อมนะคะราคาเพียง เท่าไหร่ดี ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะใส่รถกระบะหกรูตัวสูงค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะชุดนี้แล้วก็สำหรับใครอยากได้ ที อี นะคะอันนี้เป็นแม็ก ที อี งานอีตันนะคะโค้ดมีแล้วก็ก้านจะมนๆนะคะอันนี้เป็นแม็ก ที อี งานอีตันยางสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดนะคะ ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ดอกยางประมาณนี้เลยนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทได้ล้องานด้วยงานอีตันนะคะงานไทยนะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยหรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ที อี สามเจ็ด อันนี้ก็แม็กงานแน่นอนนะคะเนี่ย อืม ยางเป็นสองสามห้าสี่สิบสิบแปดหลังเป็นสองหกห้าสามห้าสิบแปดนะคะ ดอกสดๆกันเลยนะคะราคาเบามากค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ หกพันเก้าร้อย บาทใส่รถกระบะหกรูรถโหลดนะคะรถตัวเตี้ยแบบโหลดนะคะเพราะไม่โหลดไม่สวยเลยนะคะเพราะว่าเป็นยางแก้มเตี้ยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่แม็กทั้งยางราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยค่ะชุดนี้นะคะเนี่ยที่เห็นเลยนะคะแล้วก็มีเวลชุดนี้ก็ราคาหลักพันอีกแล้วรอบนี้ใครหาสายเวลนะคะคุ้มนะ อยากเปลี่ยนแนวใครอยากเปลี่ยนแนวแล้วนะคะจาก ที อี มาเป็นเวลนะคะมาจัดนะคะเพิ่มไม่เยอะเลย นี่เวลเป็นยางสองห้าห้าห้าสิบสิบแปดนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยเป็นแม็กเวล ยางสองห้าห้าห้าสิบสิบแปดนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะราคาหลักพันนะคะดอกยางประมาณนี้เลยนะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวเตี้ยนะคะหรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะทรงยีราฟแคระนะคะชุดนี้นะคะมาปิดท้ายกันด้วย ที อี ก้านยกงานโปรแม็กสี่ปีเก่าค่ะ ชุดนี้เป็นแม็ก ที อี ก้านยกสี่ปีเก่านะคะใครหาบ้างชุดนี้ราคาหลักพันเลยยางเป็นบิดสโตนสองห้าห้าหกสิบสิบแปดนะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะดูดอกหนาๆกันเลยนะคะสีโหสีนวลมากค่ะ ชุดนี้นะคะราคาหลักพันไปเลยนะคะ จัดให้ลูกค้าราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ สีโอ้โหนวลมาก ก้านยก เอส ยู วี กว้างเก้าออฟศูนย์นะคะ ใส่รถกระบะหกรูตัวสูงนะคะ สีปีเก่า สีหายาก ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเลย จัดให้ลูกค้าไปเลยนะคะ เนี่ยใครสนใจนะคะ มาดูได้ที่ร้านพูลูนยางแตกนะคะ ตั้งอยู่เลียบคลองสามลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจติดต่อนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าใครอยากจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามนะคะ แอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะ หรือว่าใครอยากเข้ามาดูที่ร้านนะคะ ปักหมุดพิมพ์ว่าพูนลูนยางแตกนะคะ พอพานสระอูนอนหนู ลอลิงสระอูนอนหนู แล้วก็ยางแตกนะคะ ไม่ต้องพิมพ์คำว่าร้านนะคะ ขึ้น จี พี เอส เลยนะคะ เอ๊ะสำหรับใครอยากจะเทิร์นล้อ ล้อเดิมล้อแต่งล้อสภาพไหนเอามาเทิร์นได้หมดนะคะ ราคาจะลดไปอีกจากที่แจ้ง เอาล้อมาเทิร์นนะคะ ราคาจะลดไปอีกเลยจากที่แจ้งเท่านี้ก็จะลดไปอีกนะคะ นี่เลยนะคะ คลิปนี้นะคะมาอัปเดตให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ